ไปเพื่อปลูกสร้างใหม่ทีนี้ผมก็ยอมตกลงพอตกลงมามันก็ไม่จบเรื่องการไหนค่าเลี้ยงดูพอค่าเลี้ยงดูเสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมาฟ้องเพิ่มผมอีกทีนี้ผมบอกว่าเอ๊ะอะไรกันนักกันนะเพราะชีวิตของผมแค่คนเดียวผมว่าจริงๆมาแล้วผมให้2,000แม่เขาก็2,000ผมก็เข้าใจอยู่ว่า
ครับ ครับ
ต่างคนต่างเลี้ยงดูทั้งสองคนแต่ว่าผมมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเขาไหมผมไม่มีหรอกแต่ว่าผมสามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ไม่งั้นเปลี่ยนอำนาจการปกครองมาให้ผมได้ไหมผมว่าผมจะเรียนอยู่ในเมืองนะที่สุรินทร์แต่ว่าเขาน่ะอยู่กับแม่ไปเรียนที่บ้านนอกนะผมว่าอันไหนดีกว่ากันศาลเห็นด้วยกับผมไหมบอกว่าผมอยู่ในที่สุรินทร์เนี่ยมาอยู่กับ
ครับ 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 อืมอืม
บ้านปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ผมสามารถที่จะเอาเด็กมาเลี้ยงดูได้ไหมหนึ่งผมก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปฟ้องกับแม่เขาเพราะว่าหนึ่งเงินเดือนผมแค่นี้ผมก็สามารถที่จะเลี้ยง
ครับ
ดูลูกได้แล้วก็สามารถที่จะเบิกค่าเล่าเรียนได้แล้วก็สามารถที่จะส่งลูกถึงปริญญาตรีได้แต่ว่าศาลเขาบอกว่าดูที่ตัวเด็กว่าเด็กเขาพอใจอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าในความสำคัญจริงๆตัวผมมี
ก็ด้านหนึ่ง
สิทธิ์มากกว่าตัวแม่เขาด้วยซ้ำแต่ว่าศาลเขาจะดูว่าเหตุผลที่ผมทำได้นี่สมควรที่ผมจะมีอำนาจการปกครองบุตรได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับก็เป็นเรื่องถ้ามันมีข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปคุณก็อาจจะต้อง ให้ทนายความยื่นฟ้องหรือยื่นคำร้องเข้าไปในคดีเดิมของศาลเนี่ยให้พิจารณาว่าเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงไปแล้วความเหมาะสมเนี่ยถ้าอยู่กับเราจะ ถือว่าเกิดประโยชน์กับตัวเด็กมากกว่าศาลก็อาจจะกลับมาทบทวนพิจารณาคดีอีกรอบหนึ่งก็ได้
มากกว่าครับอาจารย์ครับหนึ่งผมสามารถที่จะส่งเสียเลี้ยงดูเด็กเนี่ยส่งถึงปริญญาตรีได้เบิกค่าเราเรียนได้ครับอาจารย์แต่แม่เขาไม่ได้ครับอาจารย์
นะครับ ครับ ครับ ครับตัวแปรเรื่องคดีครอบครัวเนี่ยเวลาทะเลาะเบาะแว้งกันและจะเลิกรากันเนี่ยตัวแปรว่าลูกจะอยู่กับใครเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเงินเป็นหลักนะครับเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าศาลจะดูว่าเด็กมีความสุขที่อยู่ที่ใครเด็กจะมีอนาคตดีที่อยู่ที่ใครเด็กจะ มี ความมั่นคงในชีวิตเนี่ยเมื่ออยู่ที่ใครศาลจะดูหลายๆอย่างประกอบกันครับอาจจะไม่ดูด้านใดด้านหนึ่งเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าเหมาะสมแล้วศาลก็กำหนดลงมาว่าให้แม่หรือให้พ่อแต่ถ้าไม่พอใจในคดีเดิมก็ต้องอุทธรณ์ฎีกาขึ้นไปครับ ตอนนี้คดีมันจบแล้วถ้าเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงคุณจะฟ้องอีกอาจจะต้องปรึกษาทนายความครับว่าเรื่องนี้จะหยิบยกขึ้นมาได้ไหมหรือตอนที่ตกลงกันมีเงื่อนไขอะไรว่าถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยศาลสามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอีกรอบหนึ่งได้ นะครับลองคุยกับทนายความดูนะครับ
ครับแต่อย่างกรณีแบบว่าถ้าเกิดว่าศาลผู้พิพากษาสมทบนี่เขามองอยู่ที่ตัวเด็กว่า ถามเด็กว่าเด็กจะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ถ้าเกิดว่าเด็กเขาณตอนนี้เขาไม่อยากอยู่กับผมอยู่แล้วแต่ว่าความสามารถของผมมันเหนือกว่าเขาอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ ก็
เขามองที่เด็กว่าเด็กย่อมอยู่ที่บ้านนอกนี่แต่ว่าผมอยู่ในเมืองนะมีโอกาสมากกว่านะทำไมคือถ้าพูดไปแล้วท่านผู้พิพากษาสมทบนี่ผมไม่ได้
ครับ
ได้ลบหลู่อาจารย์แต่ว่า
ครับ
ทำไมเขาไม่ถึงมองถึงอนาคตของเด็กว่าหนูต้องมาอยู่กับพ่อนะพ่อมีอนาคตมากกว่าโอ้หนูต้องมีอนาคตมากกว่าของแม่อยู่บ้านนอกทำไมเขา
คือมันก็เป็นความเห็นของ คณะผู้พิพากษานะครับถ้าท่านเห็นชี้ขาดลงมาอย่างไรแล้วเนี่ยถ้าตัวเราไม่เห็นด้วยเราก็ต้องยื่นอุทธรณ์ขึ้นไปตามขั้นตอนของกฎหมายถ้าเราไม่อุทธรณ์ก็แปลว่าจบเพราะนั้นศาลเนี่ยไม่ได้จบที่ศาลเดียวอาจจะจบที่1ศาล2ศาลหรือ3ศาลก็แล้วแต่เราจะสู้ต่อหรือไม่
อ๋อ
ตอนนี้เมื่อมันยุติไปแล้วเนี่ยอาจจะกลับมาพูดใหม่เนี่ยคงไม่ได้เพราะฉะนั้นในการที่ศาลชั้นต้นตัดสินไว้เบื้องต้นก็คือว่า อำนาจปกครองให้อยู่ที่แม่
ครับ
นะครับแล้วก็เด็กขออยู่ที่แม่ ในส่วนของค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยให้พ่อจ่ายหรือให้พ่อกับแม่ร่วมกันจ่ายหรืออย่างไรตรงเนี้ยศาลก็จะดู
ครับ อยู่ที่พ่อ เขาให้ผมจ่าย2,000แต่ว่าแม่เขาก็เท่ากับแต่ว่าไม่ได้ร่วมจ่ายแต่ว่าเท่ากับอยู่กับแม่ก็เท่ากับจ่ายแหละถ้าพูดไปแล้วเท่ากับหารสอง
ครับ ครับผมครับครับทีนี้ที่เมื่อเขาเห็นว่าไม่พอเนี่ยตอนนี้เขาจะยื่นคำร้องกับศาลหรือฟ้องกับศาลขอให้กำหนดเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูให้เรา
ครับ
จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ต้องไปว่ากันเฉพาะประเด็นนี้ นะครับยังไงถ้ามีคำร้องมา
ครับ นี่อย่างกรณี แม่เขาเล่นการพนันเนี่ยผมสามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับอาจารย์
ก็ถ้า การที่เขาประพฤติตัวไม่เหมาะสมอำนาจปกครองอยู่ที่เขาจริงเนี่ยกฎหมายก็บอกว่าถ้าเด็กอยู่กับเขาและเขาประพฤติตัวไม่เหมาะสมไม่สมควรที่จะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองนะครับก็ยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งเพิกถอนอำนาจปกครองตรงนั้นก็ได้และย้อนกลับมาคุ้มครองตัวสวัสดิภาพเด็กอีกที ก็ต้องดูข้อเท็จจริงเป็นกรณีกรณีไปนะครับ
ครับอาจารย์รบกวนอาจารย์นิดหนึ่งว่าคือผมว่าจะไปถ่ายถ่ายที่เขาเล่นการพนันอยู่เนี่ยทีนี้กรณีผมสอบถามว่าถ้าผมไม่ถ่ายแบบนั้นเขาบอกว่าผมผิดนี่คือไปละเมิดสิทธิ์นี่มันถ้าพูดไปแล้วไปเอาหลักฐานมาแบบนั้นมันผิดนี่ผมไม่ทราบว่าจะไปหาข้อมูลยังไงดีแล้วก็หลักฐานยังไงดีครับอาจารย์
คือถ้าเขาทำผิดกฎหมายและมีคนไปถ่ายภาพไปเก็บได้ไอ้คนที่ทำผิดกฎหมายจะบอกว่าคนอื่นห้ามมาจับผิดตัวเองเนี่ยอ้างไม่ได้แล้วครับกฎหมายไม่คุ้มครองคนที่ไม่สุจริตเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำผิดอยู่แล้วแล้วเราไปเก็บหลักฐานได้เขาจะอ้างว่าเราไปละเมิดสิทธิ์ของเขานี่คงไม่ได้
ผมเคยโทรถามอาจารย์ทางไอ้ทนายทางจังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่าเราน่ะอย่าไปละเมิดสิทธิ์เขาเล่นอะไรเราไปแล้วถ่ายแล้วผิดผมว่าเอ้าผมถ่ายเอาหลักฐานแล้วมันจะผิดอะไร
นะครับ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาบอกว่าจะไปถ่ายนะผิดนะเขาบอกละเมิดสิทธิ์
คือถ้าเขาทำผิดแล้วเราไป เขาทำผิดเราไม่ได้หลักฐานว่าเขาทำผิดอย่างนี้จะบอกว่าเราละเมิดสิทธิ์เขาไม่ได้แต่ถ้าเขาอยู่ในบ้านเขาแล้วเราเข้าไปในบ้านเขาโดยยังไม่เห็นว่าเขาทำผิดอย่างนี้เราอาจจะผิดบุกรุกได้ไงครับมันจะมีขั้นตอนอยู่
ไม่เล่นกลางแจ้งเลยครับอาจารย์เล่นกลางแจ้งเลยพอดีผมเห็นอยู่ตลอดอยู่แต่ว่าผมไม่กล้าถ่ายพอดีผมถามอาจารย์นะบอกว่าอาจารย์ก็บอกว่าผิดนะผิดนะอย่าไปถ่ายนะเขาบอกผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไมผมจะได้หลักฐานฟ้องแย้งได้ไงผมก็คิดอยู่
ครับ <laughs> ก็จริงๆแล้วหลักฐานเนี่ยหลายๆอย่างนะครับมีจากภาพถ่ายมีจากพยานบุคคลนะครับแล้วก็ตัวพยานวัตถุเพราะฉะนั้นเราได้พยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถนำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลได้ยังไงปรึกษากับทนายความ อยู่สุรินทร์
ผมว่าจะไปคัดไอ้นั้นได้ไหมครับอาจารย์คือไปคัดไอ้ตรงที่สำเนาเขาไปโดนจับไอ้การเล่นการพนันที่สถานีตำรวจหนึ่งแล้วก็
ถ้าไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้เสีย
ไอ้บันทึกวิดีโอแล้วก็ไอ้ถ่ายรูปภาพในตัวนี้สามารถที่จะทำได้ไหมครับไปขอได้ไหมครับที่สถานีตำรวจครับ
ครับ แต่ตำรวจคงไม่ให้เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้เสียหรือเกี่ยวข้องกับคดีนะครับแต่ว่า ถ้าคุณรู้ว่าถูกจับเมื่อไหร่บันทึกประจำวันอยู่ในช่วงของวันที่เท่าไหร่ เวลาคุ
จำได้ครับอาจารย์จำได้ครับ
ณยื่นคำให้การต่อสู้คดี คุณก็พูดถึงประเด็นนี้แล้วก็ยื่นคำร้องกับศาลขอให้ศาลออกหมายเรียก บันทึกประจำวันจากสน.ที่เขาถูกจับเนี่ยนะครับให้ส่งมาที่ศาลอย่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวพอส่งมาที่ศาลปุ๊บศาลก็ให้เราตรวจดูว่าเอกสารที่เรียกไปอันนี้ใช่ไหมหลักฐานมันก็จะปรากฏในศาลเองครับ
อ๋อเหรอครับพอดี
ครับ
ผมหนักใจไอ้ตรงที่ว่าผมจะไปหาหลักฐานนะจ๊ะจริงๆตัวผมไปหาไม่ได้จริงๆครับแต่ว่าผมไปพรุ่งนี้วันนี้ก็ได้แต่ว่าเขาเล่นตลอดเลยครับอาจารย์แต่ว่าผมเคยไปปรึกษาแล้วเขาบอกว่าผิดผมเลยว่าท้อตรงนี้แหละครับอาจารย์
ถ้าเขา มีบันทึกประจำวัน ครับ ครับไม่เป็นไรยังไงก็ ปรึกษากับทนายความ ดูอีกรอบหนึ่งคุยกับหลายๆท่านก็ได้ครับ
ครับ
นะครับอยู่สุรินทร์ก็มีทนายเก่งๆเยอะ
ครับถ้าเขาฟ้องมาผมจะฟ้องแย้งอาจารย์แต่ว่าผมรอวันนั้นอยู่แต่เขาฟ้องผมแน่นอนครับอาจารย์ครั้งที่ 3อาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้ถ้าเราได้หลักฐานก่อนแล้วเห็นว่าเด็กอยู่กับเขาเนี่ยแย่เลยอยู่กับเราดีกว่าเราจะฟ้องก่อนก็ไม่จำเป็นต้องรอครับ
ไม่นั่นณตอนนี้ผมพบกันครึ่งทางอยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ได้เขาก็ไม่ฟ้องผมก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเขาฟ้องผมจะเอาหลักฐานตัวนั้นแหละผมจะฟ้องแย้งไปเลยครับอาจารย์
ครับครับ ครับ ครับ ก็แย้งเลยครับครับ ครับทีนี้เรื่องลูกเนี่ยยังไง อาจจะคุยกันเองก็ได้นะครับโดยไม่ต้องพิพาทกันในชั้นศาล
ไม่คุยไม่ได้เลยครับอาจารย์ขนาดลูกผมยังคุยไม่ได้เลยครับอาจารย์
ไม่คุย ครับผมโอเคถ้างั้นก็ รอตามขั้นตอนที่ เราคุยกันนี่ก็ได้ครับ
ครับเพราะว่าคุยกับแม่เขาก็ไม่ได้ลูกก็ไม่ได้คือติดต่อ
นะครับ
อืม
ได้ไหมไม่ได้เลยครับติดต่อแต่ถ้ารับเงินรับได้แต่ว่าติดต่อกับคุยกับพ่อไม่ได้เลยครับอาจารย์
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับยังไง
ผมติดต่อตลอดเลยครับเป็นไม่ได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับฟังรายการอาจารย์อยู่ตลอดเลยครับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
คดีครอบครัวนี่คงอาจจะต้องให้เวลา
ค่ะ
ช่วยพิสูจน์ลูกกับพ่อกับแม่ยังไงก็เป็นสายเลือดของเรานะครับเพราะฉะนั้นการพิสูจน์เนี่ยอาจจะใช้คำพูดเพียงคำสองคำไม่ได้การกระทำการสื่อสารกันด้วยความรู้สึกของความเป็นพ่อเป็นลูก
ค่ะ
ระยะเวลามันจะบอกกับลูกเองว่าสิ่งที่พ่อทำเนี่ยทำด้วยความรักความถูกต้องหรืออย่างไร
ค่ะ
แล้วและในที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าก็คงต้องคุยกันได้
อืม
นะครับ
นะคะเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญนะคะไม่มีใครหรือว่าไม่มีใครอยากเห็นครอบครัวไหนแตกแยกแน่นอน
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าเปิดสายคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามปัญหากฎหมายกันต่อนะคะที่หมายเลข 023383837-9 ในรายการตีฆ้องร้องป่าวค่ะ